สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เสียงป้าวันเพ็ญสวีเดนนะคะ คุณป้าก็มีเรื่องราวที่จะมาคุยให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของวงการบันเทิงค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ป้าก็ทราบเท่าที่ทราบนะคะโอ้ยขี้เกียจพูดดัดจริตเหนื่อย คือวงการบันเทิงตอนนี้อาการหนักนะคะ ก็เรตติ้งช่อง3งัดไม่ขึ้น เพิงบุญก็ทำไม่ได้นะคะเพิงบุญพวกนี้ไม่ได้ขึ้นเวทีกปปสนะคะ แต่ดารานกหวีดทำให้ เรตติ้งทั้งช่องเสียหมดจุดแข็งคือ ฉากเสื้อผ้าหน้าผมการลงทุนมโหฬารจุดอ่อนคือ ไม่รู้เรื่อง ประชาธิปไตยแต่เสือกไม่รู้จักกาลเทศะดูถูกประชาชน ที่เขาสนับสนุนเอวังก็มีด้วยประกาศชนี ก็บอกแล้วไงพวกดาราทุกคนอยู่ด้วยกันด้วยแรงสนับสนุนของประชาชนแต่พวกมึงออกมาดูถูกออกมาด่าประชาชนสนับสนุนเผด็จการก็ให้เผด็จการดูพวกมึงไงจะไปยากอะไรนะวันนี้เป็นเรื่องของคนในวงการบันเทิงล้วนๆนะคะใช่ค่ะพวกคนนี้เขาไม่เกี่ยวหรอกนะแต่มันพาซวยค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นภาครวมค่ะ ผัดรวมเรียบร้อยไปแล้วค่ะนะคะและป้าก็พูดให้ฟังเลยนะอันนี้พูดเป็นเรื่องส่วนตัวว่ากูไม่ดูละครไทยนานละ แม่งกูดูตอนแรกกูรู้ตอนจบเลยอะ แล้วก็เหมือนเดิมหนังชื่อเดิมๆ แค่เปลี่ยนตัวละครเหมือนบ้านทรายทองสร้าง 4-5 รอบนั่นแหละ ประมาณนั้นอะเพิงบุญนี่ก็เหมือนกัน แล้วคนที่เขียนนะ งี้กูไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ตรงจุดนี้นะเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้ขึ้น เนี่ยพวกนี้เขาไม่ได้ขึ้นเวทีกปปสนะแต่เขาพาซวยไปกับพวกเหี้ยพวกนี้ไอ้นี่นะดารานกหวีดนี่ที่ออกไปเป่านกหวีดนี่นะ คือมึงเข้าใจไหมคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมึงเข้าใจไหม ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยส่วนมากเขามีประชาธิปไตยนะอย่างที่ประเทศที่กูนั่งอยู่ แล้วก็ทางแถบยุโรปเขาก็มีประชาธิปไตยบางประเทศไม่มีเจ้าเขามึง อ่ะง่ายๆเลยพวกมึงเนี่ยกูเห็นสนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบกันจังสินค้า ยุโรปสินค้าฝรั่งเศสเอาง่ายๆมึงว่ากระเป๋าชาแนลใบเท่าไหร่ จากไหนอ่ะ จากประเทศที่ไม่มีกษัตริย์ค่ะถูกประชาชนล้มล้างไปเรียบร้อยแล้วคือฝรั่งเศสค่ะมึง และประเทศมึงเนี่ย ที่มีระบบ เผด็จการโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่ใช่พวกมึงไม่รู้นะ พวกมึงรู้ว่ามึงรบเพื่อเจ้า มึงรู้ทุกอย่างแต่มึงยังไม่เคยชิมรสชาติที่มันอดอยากปากแห้งจริงๆตอนนี้พวกมึงกำลังจะเหมือนพม่าค่ะ นะคะ เป็นไงล่ะกล้าพูดไหมล่ะถามเฮียอะไรสัตว์ยัดทมึงเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูตอบไอ้เฮียนี่ตัวนึง เดี๋ยวกูตอบไอ้แท็กพลันยูนี่นะไอ้เฮียนี่กูต้องตอบนะ เพราะมันไปด่าไอ้เด็กเวนแว่นกูก็ด่ามึงไอ้หน้าส้นตีนแท็กนะเป็นไงน้ำท่วมใครเป็นคนช่วยพี่น้องๆทหารนักการเมืองลงมาช่วยไหม ไอ้เด็กเวนแว้นมึงรู้ยังมีทหารไว้ทำไมเดี๋ยวกูจะตอบมึงเป็นช็อตๆนะไอ้เหี้ย ทหารเนี่ยกูเอาจริงๆเลยนะ มันแดกเงินเดือนจากใคร มันแดกเงินเดือนจาก ภาษีของประชาชน แล้วมึงเคยเห็นไหม ว่าทหารนะมันเคยไปรบกับใครบ้างฮะ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สมองหมาปัญญาควายไอ้ส้นตีนกูนี่นานแล้วนะจะไม่ได้ด่าไอ้สันดานเหี้ยเนี่ย โอ้โหออกมาสนับสนุนเผด็จการโอ้โหรู้หรือยัง ว่ามีทหารไว้ทำไมมีทหารไว้แดกภาษีประชาชนโอ้ยทหารคือรั้วของชาติมึงเคยเห็นทหารไทยรบกับใครบ้างไหม นะนักการเมืองมึงไม่ให้เขาไปลงไปช่วยขนาดพระลงไปช่วยพวกมึงอีพวก ข้างอย่างพวกมึงยังออกไปด่าเขาแล้วว่า จะช่วยประชาชนอะไรก็ควรจะอยู่ใน อะไรเขาเรียกว่าอะไรว่าพระวินัย พวกส้นตีนพวกมึงไหนเหี้ยโอ้ยเอาหน้าไอ้ส้นตีนมึงอย่าลืมนะรถ GMC เรือรถทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของทหารนั้นเป็นภาษีของประชาชนแม้แต่เงินเดือนของทหาร ไอ้สัตว์ประชาชนเดือดร้อนก็ควรจะไปช่วยเขาเพราะพวกมึงไม่เคยรบกับใครมาอยู่แล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่รบหรอก ไม่เคยรบกับใครเลยพวกเสรีไทยนี่คือชาวบ้าน ที่เขาไปรบเกือบชนะนะเข้าใจไหมไอ้ส้นตีนนักการเมืองลงมาช่วยเขาไหมเขาอยากจะไปลงแต่พอลงปุ๊บพวกมึงก็เล่นงานเขาแค่เขามาให้กำลังใจกันชาวนามาให้กำลังใจนะ อดีตนักการเมืองแล้วกูจะบอกมึงนะไอ้นักการเมืองที่มึงว่านี่นะ ที่เด็กทำให้ประชาบ้านเมืองชิบหายไววอดก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่มา 70-80 ปีแล้วไอ้เหี้ยไอ้แท็กไอ้แท็กไอ้ควายมึงด่าเด็กแว่นนะกูไม่รู้แต่เด็กแว่นแว่นนะมึงด่าใครแต่กูด่ามึงไอ้หน้าส้นตีนเดี๋ยวกูจะตอบมึงเป็นจะช็อตไอ้หน้าอีเหี้ยนี่เดี๋ยวกัน เดี๋ยวจะตอบไอ้ส้นตีนนี่ก่อนผมรักแผ่นดินไทย รักประเทศไทยรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไทยกูเข้าใจบางครั้งแม้มีภัยธรรมชาติบ้างรถติดบ้างไม่บ้างละติดทุกวันมีนักการเมืองเร็วๆบ้างจริงเรื่องของมึงพรรคประชาธิปัตย์นี่ไงชิบหายเอาเงิน เป็นแสนล้านไปช่วย อุ้มคนรวยไปอุ้มปรสไอ้คดีปรสนั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวกูจะต้องตอบมันอีก มีทหารตำรวจไว้ที่ไม่ดีอะไรวะมีทหารตำรวจที่ไม่ ดีบ้าง มีชุมนุมบ้างมีโจรบ้างนั่นก็คือส่วนน้อยโจรน่ะไม่น้อยอะ ไอ้เหี้ยแม่งทุกหนทุกแห่งข่าวแม่งมีทุกวัน ส่วนดีก็มีเยอะกว่านั้น ถึงผมจะไม่ใช่คนดีอะไรแต่ผมก็ไม่เคยด่าประเทศไทย ก็ใช่สิไอสัตว์เขามึงหาแดกอยู่รายการอวดผีในส้นตีน ถ้ามึงไม่หาแดกอยู่ป่านนี้มึงไม่ด่าเขามึงด่าเขาแล้วเลยเหี้ยโอ๊ยมึงไม่กล้าด่าหรอกเพราะมึงฝ่ายทหารไอ้ส้นตีนถ้าเกิดนายกที่มาจากการเลือกตั้งนะไอ้เหี้ยนี่ด่าไอ้หน้าส้นตีนไอ้เหี้ยไอ้จังไร ไอ้สมองมึงคิดได้แค่นี้ละมึง เพราะบ้านเกิดเมืองนอนของผมแผ่นดินนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเพราะบ้านเกิดเมืองนอนของมึง ก็บ้านเกิดเมืองนอนของคนอื่นเขาเหมือนกันและเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดต่างจากพวกมึงนะ แผ่นดินนี้คนสมัยก่อนเขารักษาไว้ยิ่งชีวิต ไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของใครฟัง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 ไอ้แท็กไอ้แท็กไอ้แท็กตื่นตื่นตื่นไอ้แท็กไอ้เหี้ยตื่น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 ไอ้สัตว์ ควายไอ้เหี้ยเป็นดาราถึงว่าดาราเนี่ยแม่งโง่นะส่วนใหญ่นะเอาดูอยู่ตัวอย่างเป็นอันแรกเลยมึงรู้ไหมว่าประเทศไทยนะเป็นเมืองขึ้นพม่ามากี่ครั้งกี่หนครั้งล่าสุดก็คือ ตอนเสียกรุงครั้งสุดท้ายเสียกรุงศรีอยุธยาใครกู้เอกราชใครเหี้ย จำพระเจ้าตากสินมหาราชได้มั้งไหม จำได้ไหม คนที่ไปกอบกู้เอกราชจากการเป็นเมืองขึ้นของพม่านะ ไอ้ชิบหาย คือมึงจะคิดอะไรมึงจะพูดอะไรเนี่ยนะมึงต้องดูประวัติศาสตร์ด้วยนะอย่าให้ป้าป.4 อย่างกูต้องมานั่งสอนมึงนะไอ้แท็ก อ่ะกูพูดต่อ พระเจ้าตาก เขาเรียกว่าอะไรกู้เอกราชมา แล้วก็รัชกาลที่หนึ่งหรือนายทองด้วง นะก็เป็นอาหารนี่แหละศักดิ์เป็นพ่อตาของพระเจ้าตากเนี่ย โกง ปราบดาภิเษกคำว่าปราบดาภิเษกนี่คือฆ่าเจ้าของก่อนฆ่าคนที่กู้เอกราชมาและตั้งตัวเองเป็นพระมหากษัตริย์ซะเอง นั่นแหละ รู้ยังให้สัตว์เอาง่ายๆเลยเป็นเมืองขึ้นมา แล้วต่อจากรัชกาลที่หนึ่งมาไม่เคยสู้กับใครเลยเสียดินแดนมานี่เท่าไหร่20กว่าครั้งใช่ไหมจำที่จำได้เนี่ย เดี๋ยวพวกมึงไปหากันเองที่เสียดินแดนเสียกิจดินแดนนี่ไม่ใช่อะไรเพราะอะไรไม่สู้เขา ไม่คิดจะสู้ ให้ตัดตรงนี้ไปตัดตรงนี้ไปโดยเฉพาะรัชกาลที่ห้าหนุ่มเจ้าสำราญ เสียดินแดนมากที่สุด มีเมียมากที่สุด ไปประเทศนอกทีนึง คือขนเงินภาษีประเทศไทยเนี่ยไปซื้อเพชรซื้อทองเลี้ยงเมียเมียประมาณ80กว่าคนลูกอีกเป็นร้อย แล้วก็ไปซื้อรถไฟไปซื้อเนี่ยไอ้ไฟฟ้าถนนราชดำเนินเนี่ย มีก่อนประเทศอื่นเขาอะ เป็นพระราชานักช็อปตัวฉกาจเลย ไม่ได้เหี้ยเป็นไม่เป็นเมืองขึ้นของใครแต่อย่าลืมนะเรื่องนี้นะตอนที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเมื่อประมาณ70 ปีที่กี่อันนี้กูจำปีไม่ได้นะ เป็นยังไงคะไม่สู้เขาพวกเสรีไทยเขาสู้ค่ะประชาชนสู้แต่พวกผู้หลักผู้ใหญ่บอกไม่ให้สู้เพราะว่าอะไรถ้าสู้มาแพ้ปุ๊บเขาต้องล้มราชวงศ์อ่ะถ้าเต็มมึงตั้งเลยนี่ญี่ปุ่นตั้งตรงนี้เลย ตั้งกองทัพในประเทศไทยเลยตั้งเลยนะเรียนเชิญตีข้างบ้านไปเลยกูไม่ว่า มึงว่าคนไทยเนี่ยถ้าลื้อประวัติศาสตร์จริงๆกูอายเขาแทนนะ เพราะไม่สู้ขี้ขลาด อาจเรียนเชิญตั้งเลยนะตั้งเลยแล้วไปตีข้างบ้าน นั่นนะครั้งหนึ่ง และสงครามเวียดนาม ให้อเมริกันเช่าพื้นที่ เพื่อไปตีข้างบ้าน ไอ้สัตว์ บ้านพี่เมืองน้องน่ะ ให้คนอื่นเข้าไปตีโดยเอาบ้านตัวเองเป็นฐานทัพ กูรู้ประวัติศาสตร์จริงๆแล้วกูอับอายว่ะไอ้เหี้ยนะไอ้แท็กไอ้ส้นตีน เว้ยไอ้น่ะ ไอ้สมองหมาปัญญาควาย กูด่ามึงเป็นควายนะกูยังสงสารควายเลยนะเนี่ย อ่ะถึงตรงไหนแล้ว คนสมัยก่อนรักษา แผ่นดินนี้คนสมัยก่อนเขารักษายิ่งชีวิต ตรงเนี้ยมันพูดจริง คนสมัยก่อนนี่คือชาวบ้านค่ะ นะคะดูจำเรื่องชาวบ้านหมู่บ้านวังระจันได้ไหมคะ ขนาด ทางหัวเมืองทางเมืองอะทางเมืองที่มีเจ้านะกูเรียกไม่ถูกว่ะ ขอปืนใหญ่เขาไปเขาก็ไม่ให้เขาไว้รักษาพระนครเขา เขาให้ประชาชนนี่หลอกกันเองมึงช่วยเหลือตัวเองอะพวกกูเอาไว้ปกป้องพระราชวังพอแล้วมึงเคยเห็นเจ้าไปรบกับใครบ้างไหม ฮะ มึงเคยเห็นบ้างไหม ตั้งแต่พระเจ้าตากมามึงเคยเห็นเจ้าไปเจ้าราชวงศ์จักรีไปรบกับใครบ้างไหม แล้วรบทีไรน่ะเจ้าเคยออกไปไหม ไม่เคยรบอะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาไม่มีการรบเลยตอนที่นักล่าอาณานิคมมาก็ยกเอาไป เอาไปแล้วตอนรัชกาลที่ห้ามีเรื่องเล่าด้วยนะเดี๋ยวไว้ก่อนหลังค่ะคุณจะเล่าเรื่องเจ้าดารารัศมีนี่แหละเพราะว่าอะไรพระเจ้าดารารัศมีเนี่ยเป็นเจ้าหัวเมืองทางเหนือ พระราชินีอังกฤษน่ะ มาขอไปเป็นลูก บุญธรรมถ้าเป็นลูกบุญธรรมปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าเป็นเมืองลูกของอังกฤษ ทาง รัชกาลที่5เห็นปุ๊บอายุเพิ่งจะ11 12มั้ง ขอมาเป็นเมียส่งพระธรรมลงค์มา ขนาดแม่ตัวเองตายยังไม่มีโอกาสได้ มางานศพ อยู่แบบเยี่ยงทาสแทบจะกินลูกลำโพงให้เป็นบ้าจะได้ให้คนส่งกลับไปแต่งด้วยการเมืองนะอันนี้มันยังมีอีกเยอะที่กูจะต้องเล่าให้มึงฟังไอ้แท้ไอ้ควายชิบหายกูต้องมานั่งสอนควายถ้ามึง อะไรวะอย่าเพิ่งนะ สมัยก่อนเขารักษายิ่งชีวิตไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของใครกูตอบมึงแล้วนะเรื่องเมืองขึ้นเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของพม่าและก็ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9เสียดินแดนไปเท่าไหร่ และเสียดินแดนเนี่ยไม่ได้รบกับเขานะคะยกให้เขาเลยเพราะว่าอะไรเอาไปเป็นกูว่าเข้าใจนะว่าเป็นคนขี้ขลาดราชวงศ์นี้ไม่เคยรบกับใคร เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้แต่ในประวัติศาสตร์โลกไม่มีเลยไม่เคยไปรบกับใคร และทำไมถึงมีประวัติศาสตร์ของพระเจ้าตากที่รบไม่ได้ก็เพราะว่าพม่าเขาเขียนไว้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะอ่านต่อ บางครั้งถึงบางครั้งจะอิจฉาบ้านประเทศอื่นบ้างนะมึงยอมรับไงอิจฉาประเทศอื่นเขาเจริญไงเหี้ยบ้านเรานี่มีเจ้าร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกนะเอางี้ พระราชาไทยเนี่ยและในหลวงเนี่ยที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย ทำไมมึงต้องไปอิจฉาประเทศบ้านอื่นเขา ว่าเขาเจริญ ทำไมมีเจ้าที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกมีน้ำมันส่งออกอันดับที่20กว่าต้นๆของโลกมีแก๊สส่งออกทั่วเอเชียแปซิฟิก ทำไมมึงต้องอิจฉา ทำไมความเจริญมันไม่มีมา แค่สวัสดิการดีๆรถเมล์ฟรีเอ้ยพูดผิดรถเมล์ดีๆยังไม่มีเลย กูอยู่ที่ประเทศเนี้ย นะกูนั่งอยู่ประเทศเนี้ยกูใช้รถไฟรถเมล์กูไม่ได้ขับรถนะคะตอนนี้ กูใช้รถเมล์รถไฟรถเมล์ก็แสนสะอาด รถไฟก็แสนสะอาดที่นี่เป็นประเทศที่คนอยู่หนาแน่นมาก เป็นประเทศเล็กๆแต่คนเยอะมาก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  บางครั้งรถไฟกูก็ต้องยืน แต่มันตรงเวลา นะ โอเคมึงพูดเรื่องบางครั้งก็อิจฉาประเทศอื่นมั่งเนี่ยมึงก็ยอมรับว่าอิจฉาประเทศอื่นว่าเขาเจริญ แล้วทำไมมึงมีเจ้าไทยที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกไม่มีพระราชาประเทศไหน เทียบได้น่ะทำไมมึงไม่เจริญแบบคนอื่นเขาก็เพราะว่าราชวงศ์นี้น่ะเอาเงินเข้ากระปุกเข้าหอกแค่ครอบครัวเขาครอบครัวเดียว รัชกาลที่10ยังไม่อยากอยู่เลยไอ้แท้ ไอ้ควายไอ้บ้า ต่อ แต่ลึกๆยังไงก็บ้านเกิดเมืองนอนของเราดีที่สุดถ้าดีที่สุดทำไมรัชกาลที่10ถึงไม่อยากอยู่ประเทศไทยล่ะคะไอ้แท็กตอบกูด้วยไอ้เหี้ย ประเทศเรามีทุกอย่างเหนือติดกับภูเขา ทิศใต้ ใต้ติดกับทะเลอาหารมีกินที่ประเทศไหนเขาก็มีไอ้แท็กไอ้ควายมึงอย่าเอาตรรกะควายมาบอกเลย ที่นี่หน้าติดน้ำ ข้างหลังติด ภูเขา เหมือนกัน นะกูจะบอกมึงที่ไหนก็มีทะเลทั้งนั้นอ่ะเพราะว่านะแผ่นดินในโลกเนี้ย 70% อ่ะเป็นน้ำค่ะมึงคิดว่าประเทศไทยมีประเทศเดียวเหรอที่ ติดทะเลอ่ะ อาหารการกินพร้อมอันนี้กูเชื่อ ประเพณีก็น่ารักทักทายก็ยิ้มกัน ยิ้มแล้วก็ปล้นกันใช่ไหมก็อย่างคดีเนี่ยเร็วๆเนี่ย เอ้ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันทักทายแล้วยิ้มกันน่ะ ใจข้างในน่ะยิ้มน่ะมันอาบด้วยยาพิษอ่ะเดี๋ยวเนี้ยเลยไม่รู้ว่าโจรหรือว่าคนดี เพราะว่าอะไรอ่ะเมื่อ กูฟังหลายข่าวแล้วเดี๋ยววันหลังกูจะค่อยๆมาพูดนะไอ้เรื่องยิ้มแล้วก็ทักทายกันเนี่ยนะ ไอ้เหี้ย บางครั้งก็มีใจร้อนมากถือว่าโอเคทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ กูอยากขำให้ดังไปสามโลกเลยสามโลกเลยบางครั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้แสดงทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ <laughs> แค่น้องอิมเมจออกความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่าเขารอรถจนหงุดหงิดพวกมึงยังออกมาด่าเขาเลยไอ้เหี้ยไอ้จังไรไอ้จังไรไฟไหม้หมอยไอ้เหี้ยกูด่าซะ และเป็นไง ออกความเห็นแค่เอาดอกไม้มาให้นายกปู มาให้กำลังใจอดีตนายกที่พวกกูเลือกมาที่ช่วยชาวนา ไอสัตว์พวกนี้เตรียมจับเขานี่เหรอให้ความคิดเห็นได้โถไอ้ตอแหล ไอ้แท็กไอ้ตอแหล ไอ้แท็กพลันยูไอ้ตอแหล มึงนี่เป็นดาราที่ตอแหลสุดๆผู้หญิงอายค่ะไอ้เหี้ยกล้าโพสต์นะแล้วมึงอย่าบอกนะว่านี้ของมึงของปลอมทุกทีเลยอะไรที่ด่าเขามาแล้วก็เป็นกระแสปุ๊บเนี่ยกลายเป็นอะไรรู้ป่ะโดนแฮกถุยเหี้ย โอเค แต่อย่ามาว่าดูถูกประเทศไทยกูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้ อะไรวะ แต่อย่ามาดูถูกประเทศไทยกูยอมไม่ได้รับได้รับได้ เพราะ อกข้างกูมีรูปประเทศไทยอยู่วะมันเรื่องของมึงมึงสักที่หน้าผากเลยไอ้เหี้ยรอบเนี้ยมึงไม่ต้องไปสักหรอกที่หน้าอกไม่มีใครเข้าไปดูของมึง ไม่มีใครเขาเห็นไอ้สัตว์สักหน้าผากเลยมึงเอาแผนที่ประเทศไทยสักเลยไอ้แท็ก ไอ้ส้นตีน คนอย่างมึงเด้อ ออกมาดูถูกไม่ได้ค่ะประเทศไทยโลกสวยกันเขาพูดความจริงนะ ว่าประเทศนี้ประเทศแห่งสวย50 ปีหรือ100 ปีมันไม่มีทางเจริญหรอกถ้าเกิดพวกมึงยังเห็นรัฐประหารถูกต้อง ไอ้เหี้ยมึงดูภาพนี้ ไอ้แท็กมึงแหกตาดู นี่คือปี53ทหารไทยมีไว้ยิงหัวประชาชน ยิงหัวประชาชนเหมือนยิงนกในกรง ออกมาช่วย ออกมาทำรัฐประหาร ไอ้สัตว์นรก กูนี่แหละจะดูถูกและกูก็เห็นด้วยว่าประเทศนี้แม่งเฮงซวย ที่เห็นด้วยกับเผด็จการเฮ้ยถ้าเผด็จการมันดีจริงนะไอ้แท็ก ป่าเนี้ยประเทศอื่นๆเขาก็เผด็จการแล้วเขาก็เจริญ มึงดูพม่าที่เผด็จการ พม่ามีทั้งเหมืองทองคำบ่อน้ำมันแต่ทำไมคนในพม่ายากจน ก็เพราะเผด็จการมันครองเมืองมาเกือบ70 ปี ประเทศไทยเนี่ยเผด็จการครองเมืองมา45 ปี รัฐประหารมากี่สิบครั้งแล้วรวมเวลาทั้งหมดรวม3 ปีนี้ด้วยเป็น45 ปีแล้ว ใช่สิคนอย่างมึงไม่เดือดร้อนไอ้หน้าส้นตีนเพราะมึงมีรายการที่ทำให้คนงมงาย คนไทยมันยังงมงายอยู่อันนี้กูเข้าใจ ก็เหมือนตอนสมัยกูเด็กๆที่เขาหลอกผี ผีหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้ กูโดนหลอกจนกูกลัว ชิบหายตั้งแต่กูดูรายการคนอวดผีกูเลิก กูกลับมากลัวมัน เพราะอะไรแม่งทำให้ตื่นเต้นนะกลัวแต่จริงๆนะกูนี่นะจะบอกให้กูเนี่ยถ้าสับเปลือมันเมาหรือว่าศพไหนไม่ค่อยมีเงินมันไม่ทำเนี่ยพวกกูต้องไปทำกันเองเนี่ย ไปช่วยกันเองเนี่ยไอ้ศพไร้ญาติขาดมิตรเนี่ย กูยังไม่เคยเจอวิญญาณออกมาขอบคุณกูหรือมาหลอกมาบีบคอกูเลย โอ้โหเดี๋ยวถ้ามึงนะเดี๋ยวกูจะจัดการมึงนะไอ้แท็กนายเชียนี่เดี๋ยวกูจัดยาวจัดหนักในสันดาน เนี่ย หน้าอกมึงข้างซ้ายมีรูปประเทศไทยอยู่ว่ะเที่ยวหน้าไม่มีใครก็เห็นของมึงเนี่ยตักที่หน้าผากเลยหน้าส้นตีนจัดเต็มจัดหนักกูเชียร์ โอเคนะเดี๋ยวกูมาใหม่ไข่แท็กไอ้หน้าส้นตีน ไอ้เฮียเนี่ยพูดแล้วกูของขึ้นของขึ้นอ่านแล้วของขึ้นไอ้ส้นตีนนี่กูของขึ้น